จริงคือต้นนี้
สาระที่อยู่อินเดียจริงๆก็คือลักษณะอย่างนี้คำว่าสติกับคำว่าไม่ประมาทเป็นคำเดียวกันตลอดระยะเวลา
ยอดเลยครับ เป็น
สี่สิบห้า ปีนั้นคือคำสั่งสอนแต่ว่าก็จะมีคำสั่งเสียที่เป็นปริศนาธรรมเป็นข้อน่าคิดว่าความเป็นพุทธองค์ธรรมะคำสั่งสอนนี่ยอมรับโดยทั่วหน้าเราสอนให้ถางป่า
ขึ้นอีกเนาะ
แต่อย่าตัดต้นไม้
ของพระพุทธเจ้าจริงๆครับ
นี่คือนี่คือหลัก นี่เรียกว่าเป็นสัพพัญญุตญาณพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
สวัสดีครับเรียลธรรม อี พี นี้เราก็ยังอยู่ที่พุทธมณฑลเช่นเดิมนะครับ อี พี นี้เราก็ได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์พระมหาเศรษฐาเศรษฐมโนเหมือนเดิมนะครับผมกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ
วันนี้เราอยู่ที่สถานที่ปรินิพพานนะครับ ก็อยากจะขอความรู้ขอความเมตตากับท่านพระอาจารย์นะครับในสถานที่แห่งนี้เกิดอะไรขึ้นในพระพุทธศาสนาครับผมถึงได้มีต้นสาระแล้วก็มีสถานที่แห่งนี้ครับผม
สำหรับสถานที่ที่เรียกว่าเป็นสถานที่ปรินิพพานนะครับก็เป็นการจำลองสถานที่ที่เรียกว่าสังเวชนียสถานซึ่งเป็นสถานที่ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้เสด็จดับขันธ์ได้ปรินิพพานนะครับซึ่งอยู่ที่สาลวโนทยานคำว่าสาลวโนทยานนั้นหมายความว่าเป็นอุทยานต้นสาละที่อยู่ที่เมืองกุสินารา
ครับ ครับ
เมืองกุสินาราที่ประเทศอินเดียแต่ว่าตรงนี้คือเราจำลองสถานที่เหล่านั้นมาเพื่อที่จะให้เกิดเป็นธรรมะเกิดเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างคุณงามความดีนะครับโดยเฉพาะต้นไม้ต้นนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นต้นสาละ
ต้นสาระ
นะครับต้นสาละลังกา
ครับผม
นะครับต้นนี้เป็นอายุหลายสิบปีเนาะ
หลายสิบปี
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบ
ปรินิพพานนี่ก็คือมรณภาพใช่ไหมครับ
ปรินิพพาน ก็คือมรณภาพก็คือตาย
มรณภาพ ใช่
ภาษาธรรมดาก็คือตายแต่ว่าภาษาพระพุทธเจ้านั้นจะเรียกว่าปรินิพพานนะครับ
มรณภาพก็ยังมรณภาพใต้ต้นไม้อีก
ต้นไม้นะครับ
อ๋อ
ปรินิพพานใต้ต้นไม้นะครับ
ปรินิพพานใต้ต้นไม้อีก
แล้วก็สิ่งที่เป็นข้อสะดุดใจนะครับเรามาดูนะครับเรียกว่าเป็นปัจฉิมะปัจฉิมวาจานะครับ
ครับ ปัจฉิมวาจา
ปัจฉิมวาจาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ฝากได้ฝากเป็นคำสั่งเสีย
ครับ
มันจะมีคำสั่งสอนใช่ไหมก็คือตลอด สี่สิบห้า ปีตั้งแต่พระชนมายุสามสิบห้าจนถึงแปดสิบตลอดระยะเวลา สี่สิบห้า ปีนั้นคือคำสั่งสอนแต่ว่าก็จะมีคำสั่งเสียที่เป็นปริศนาธรรมเป็นข้อน่าคิดว่า
ครับ
สุดท้ายแล้วนี้สุดท้ายของคำสอนนั้นพระพุทธเจ้าเน้นย้ำไปที่เรื่องอะไรนะครับที่เรียกว่าเป็นปัจฉิมพุทโธวาท
ครับผม
พุทธโอวาทก่อนปรินิพพานซึ่งเนื้อในใจความก็สามารถสรุปได้ว่า อัปปมาเทนะสัมปาเทธา ก็หมายความว่ามนุษย์หรือว่าคนทั้งหลายนั้น ต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทคือความมีสติ
อืม
นะครับจะเห็นได้ว่าสุดยอดพระสัพพัญญุตญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือสั่งสอนเรื่องการให้มีสตินะครับการที่มีสตินั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นของกิจกรรมทุกอย่าง ที่มีคุณค่า
แสดงว่า
หมายความว่าอะไรที่ทำด้วยความมีสตินั้นก็จะประสบผลสำเร็จที่น่าปรารถนา
ครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือไม่ประมาท
ไม่ประมาทเป็นคำเดียวกันเป็นคำไวยพจน์นะครับคำว่าสติกับคำว่าไม่ประมาทเป็นคำเดียวกัน
โอ้สุด สุดยอดเลยครับ เป็นคำเดียวกันความหมาย
เขาเรียกว่าเป็นคำที่เป็นไวยพจน์กันพ้องความหมาย
ความหมายใช่ ความหมาย
อาจจะคนละเสียงสติเสียงหนึ่ง
ครับ
ไม่ประมาทอัปมาทะเสียงหนึ่งแต่ว่าโดยความหมายก็คือ
ครับ ครับ
ความหมายอันเดียวกันก็คือมีสติ
อืม
นะครับนี่เป็นปัจฉิมพุทโธวาทที่สั่งเสีย
ครับ
นะครับให้ให้เราเข้าใจว่า คนที่จะพูดพูดภาษาบ้านเราเนาะคนที่จะตายแล้วนี่จะเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
อืม
คำสั่งเสียนี่โดยมากเขาจะไม่ไม่ล่วงละเมิดกันเช่นบอกว่าสั่งว่าต้องจะต้องทำยังไงอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ล่วงละเมิดเขาจะถือว่าเป็นคำที่คนตายบอกไว้คนตายขอร้องไว้อันนี้ก็ชาวพุทธหรือว่าพุทธศาสนิกชนก็เมื่อระลึกถึง
ไม่ร่วง ครับ ครับ
เมื่อมานมัสการสังเวชนียสถานตำบลที่เรียกว่าเป็นตำบลปรินิพพานก็จะได้
ครับ
เพิ่มพูนความ
เดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้า
เพิ่มพูนความมีสตินั่นเองจะสังเกตนะครับต้นสาระลังกากับต้นสาระอันนี้เป็นต้นสาระอินเดีย นะครับต้นสาระอินเดียนี้จะเหมือนกับต้นลังต้นลังของประเทศไทย
อ๋อ แล้วจริง ๆ แล้วตรัสรู้ใต้ต้นสาระไหนฮะ สาระนี้โอ้ปริปรินิพพาน
ปรินิพพานครับปรินิพพานนะครับ
ใต้ต้นสาระนี้
ตรัสรู้ใต้ต้นโพผ่านไปแล้วนะอันนี้แต่ก็ต้นนี้ครับอินเดียนะครับ
อ๋อ
แต่อันนี้ก็คือเป็นเป็นความสวยงาม
อันนี้เป็นความสวยงาม
นะครับก็ถือว่าเป็นต้นไม้อย่างหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ว่ากัน
แต่สาสาระจริง ๆ คือต้นนี้
สาระที่อยู่อินเดียจริงๆก็คือลักษณะอย่างนี้เหมือนเหมือนต้นรัง
อ๋อ เหมือนต้นรัง
ต้นรังบ้านบ้านบ้านไทยนะครับต้นรังประเทศไทย้
โอ ผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ย
ต้นไม้รัง
อันนี้คือตรัสรู้จริงๆ
นะครับนี่คือต้นรัง
พวกคือปรินิพพาน
ถ้าถ้าไปที่กุสินาราก็จะเจอต้นไม้ชนิดนี้มาก
อ๋อ
นะครับถ้าไปแล้วแล้วก็โดยมากคนที่ไปเห็นนี่ก็จะเขาจะ สร้างเป็นพุทธปฏิมา ที่เป็นปริปางปรินิพพานนะครับคนไปเห็นแล้วก็จะเกิดมีน้ำตานะครับมัน มันเป็นความปีติอย่างหนึ่งว่าเราได้มาถึงเราได้มาเห็นเราได้มา เห็นปณิธานของคนที่ทำงานจนวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับพระพุทธเจ้าสอนจนวินาทีสุดท้ายนะครับ
ครับ
คนอื่นอาจจะอาจารย์มหาลัยอาจจะสอนศุกร์เสาร์อาทิตย์สอนจันทร์อังคารพุธใช่ไหมแต่ว่าพระพุทธเจ้านี่ สอนจนวาระสุดท้ายของชีวิต
ทำงานเพื่อชาวโลก
ทำงานเพื่อเพื่อชาวโลกเพื่อเพื่อปณิพุทธปณิธานที่บอกว่าพระหูชนะสุขายะ
เพื่อ
พระหูชนะหิตายะพระหูชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ นะครับแล้วก็มันมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่ ก็พระอานนท์อีกแหละไปถามว่า พระพระองค์ไม่อยู่แล้วแล้วจะให้ใครเป็นศาสดาแทนจะตั้งพระมหากัสสปะไหมหรือจะตั้งพระเถระองค์ใดองค์หนึ่งไหม
อืม ครับ
พระองค์ก็บอกว่าจะให้ พระธรรมกับพระวินัยที่พระองค์ได้แสดงได้บัญญัติไว้นี่แหละเป็นตัวแทนของพระองค์ให้คำสอนเป็นตัวแทน
ครับ แล้วทำไม
มุ่งไปที่คำสอน
ทำไมไม่ให้พระสาวกเป็นตัวแทนแทน
พระสาวกเป็นตัวแทนนั้นก็คือเป็นเรื่องที่ คล้ายๆกับว่าตัวบุคคลอันนี้จะเป็นเป็นย้อนคำสอนได้ว่าคำว่าตัวบุคคลเนี่ยบางครั้งมัน มันไม่สากล
ครับ
มันไม่สากลการเวลาที่หมุนเวียนการเวลาที่เปลี่ยนไปนี่มันไม่มันไม่สากลแต่ว่าธรรมะนี่มันสากลนะครับเพราะว่าการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันมันเป็นความรู้ที่ที่มันสากล
อืม ครับ
ไม่ได้อิงกับความเป็นพุทธศาสนาด้วยซ้ำไป นะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องออกซิเจนอย่างเงี้ยเรื่องการตรัสรู้ปัจจุบันนิพพานใต้ต้นไม้อย่างเงี้ยมันก็เป็นหลักสากลว่าเลือกสถานที่ที่
ครับ
ดีที่สุดต้นไม้ดีที่สุด
ถ้าให้ใครคนใดคนหนึ่งขึ้นมาเป็นศาสดาแทนก็จะเกิด
อาจจะมีคนยอมรับหรือไม่ยอมรับ
ก็จะเกิดความ
คำว่ายอมรับไม่ยอมรับ
ยอมรับไม่ยอมรับเกิดปัญหาขึ้นอีกเนาะ
แต่ว่าความเป็นพุทธองค์ธรรมะคำสั่งสอนนี่ยอมรับโดยทั่วหน้า
ครับ
ทุกองค์ทุกพระทุกรูป
อ๋อ
พุทธสาวกพุทธสาวิกาพุทธบริษัทยอมรับ ทุกๆคนอย่างเงี้ยนะครับ
นี่คือความฉลาดของพระพุทธเจ้าจริงๆ
นี่คือนี่คือหลัก
ครับ
นี่เรียกว่าเป็นสัพพัญญุตญาณพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเราก็จะเห็นอันนี้เรียกว่าเป็นพระแท่นเป็นที่ปรินิพพาน
ครับ
นะครับทำงานจนวาระสุดท้าย
จนวาระสุดท้ายก็ยังสอน
จนวาระสุดท้าย ที่ยังสอนที่ยังสั่งเสีย ที่ให้ให้เกิดความรู้ความเข้าใจอันนี้ก็เลยเป็น
ครับ
เป็นข้อที่เรียกว่าเมื่อมานมัสการสังเวชนียสถานแล้วจะเกิดแรงบันดาลใจ
ครับ
เน้นคำว่าแรงบันดาลใจในการทำความดี นะครับคนเราจะทำอะไรประสบความสำเร็จนั้นแรงบันดาลใจหรือว่าบุคคลที่เป็นตัวอย่างที่เป็นต้นแบบนั้น ถือว่ามีความสำคัญ
ครับ
นะครับที่ที่เราได้เห็นโดยเฉพาะ ความที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นพระองค์ปฏิบัติธรรมสั่งสมเรียกว่าเป็นพุทธบารมีนั้นเป็นระยะเวลายาวนานแล้วก็ตลอดพระชนชีพที่เราเห็นในด้านประวัติศาสตร์เรื่องอดีตชาติมันอาจจะ
ครับ
คนบอกเห็นก็มีไม่เห็นก็มีแต่ว่าในเรื่องประวัติศาสตร์หรือว่า
ครับ
ล่องรอยรอยธรรมรอยความคิด หรือว่าองค์ความรู้ต่างๆที่มาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมันเป็นเรื่องที่มันใหม่เสมอ
ครับ
มันเป็นเรื่องที่คล้ายๆกับว่าจะจะจะยังไงโลกจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปยังไงแต่ว่ามันก็ยังมีหลักที่เป็นข้อปฏิบัติสากล
ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย
ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย
ครับ
นะครับโดยเฉพาะเรื่องนี้เลยครับออกซิเจน
ครับ
สำคัญมาก
ขาดไม่ได้ครับออกซิเจนใครๆก็ขาดไม่ได้ <chuckles>
ขาดไม่ได้เลยครับออกซิเจนขาดไม่ได้ ใครก็ขาดไม่ได้ฉะนั้นจึงจึงเป็น ข้อสำคัญว่าทำไม พระพุทธองค์เลือกที่จะ ตรัสรู้แล้วก็ประสูติแล้วก็ปรินิพพานตลอดจนปฐมเทศนานะครับก็
ครับ
ล้วนแล้วแต่อยู่กับป่าอยู่กับต้นไม้
ครับ
เทศในวังก็อาจจะมีบ้างเทศในชุมชนก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าหลักธรรมต่างๆที่อยู่กับป่าเกิดกับป่านั้นมีมาก
ครับ
นะครับมีพระสูตรพระสูตรหนึ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์บอกว่า เราสอนให้ถางป่า แต่อย่าตัดต้นไม้
อืม
ให้ถางป่าคือกิเลสที่มันลกชัดในจิตในใจคือความโลภความโกรธความหลงแต่ห้ามตัดต้นไม้
ครับ แต่ห้ามตัดต้นไม้
นะครับถางป่าแต่ห้ามตัดต้นไม้
ครับผม
ก็ฟังไว้น่าคิดเหมือนเหมือนตรงนี้นะครับมองดูมีแต่ต้นไม้นะป่าไม่ค่อยมีมีแต่หญ้าใช่ไหม
<chuckles>
มันก็ดูเรียบร้อยใช่ไหมครับมันก็ดูเรียบร้อยอาจจะเป็นข้อคิดสะกิดใจในอีกหลายๆอย่าง
ครับ
ที่ที่มันซ่อนอยู่ในพุทธพจน์คำสอนฉะนั้นคำสอนในทางพระพุทธศาสนาจึงถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับมีความใหม่เสมอต้องศึกษามีความ
ต้องศึกษา ต้องเป็นเรื่องที่ต้องศึกษา
น่าสนใจหรือว่าดูดูก็ได้ดูผ่านรายการเหมือนที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์เพราะเป็นมุมมองนะครับเป็นมุมมองที่เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตเราได้
ครับ ครับ ครับผม ใน อี พี นี้เราก็ได้รับความรู้ อ่า อย่างมากเลยนะครับ อ่า ในเรื่องของพระพุทธศาสนา ในเรื่องของสังเวชนียสถาน อ่า ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้ อ่า ถ้าไม่น้อยก็มากนะครับ สำหรับ อ่า หลายๆท่านที่ได้รับชม อ่า อ่า ใน ประวัติในพระพุทธศาสนานะครับ สังเวชนียสถานมีสถานที่ประสูติ อ่า สถานที่ตรัสรู้ แล้วก็สถานที่ปรินิพพานแล้วก็
และก็ปฐมเทศนา
ปฐมเทศนาครับผม ใน อี พี นี้ก็กราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ท่านพระมหาเศรษฐาที่ได้เมตตาให้ความรู้กับทุกท่าน
สาธุสาธุ
พร้อมด้วยกับผม อ่า ไว้ณที่นี้ครับผม สวัสดีครับ
สาธุสาธุ